เมื่อพูดถึงปลาแซลมอนหลายคนน่าจะคิดถึงปลาที่อร่อยและยาวอย่างมากก็เมตรหน่อยๆแต่รู้หรือไม่ว่ามีปลาแซลมอนอยู่ชนิดหนึ่งที่ยาว แปด ฟุตหรือ สองจุดสี่ เมตร และหนักมากถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ กิโลกรัม มันเป็นแซลมอนที่รู้จักกันในชื่อเซเบอร์ทูธแซลมอน มันคือปลาแซลมอนขนาดใหญ่ที่สุดเท่าที่มนุษย์รู้จัก และนี่คือเรื่องราวของปลาชนิดนี้ ถ้าดูและชอบก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งหรือหากต้องการสมัครสมาชิกก็ทำได้เช่นกันนะครับ ย้อนกลับไปเมื่อปีพศสองห้าหนึ่งห้าหลังจากที่มีการศึกษากันมาอย่างยาวนาน ในที่สุดนักบรรพชีวินวิทยาก็ได้ประกาศการค้นพบปลาแซลมอนขนาดใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ และแม้ว่ามันจะเป็นปลาสายพันธุ์โบราณ แต่พวกมันก็เป็นปลาที่ว่ายอยู่ตามแนวชายฝั่งของแปซิฟิกตะวันตกเฉียงเหนือ เมื่อ สิบสองถึงห้า ล้านปีก่อน ซึ่งถือว่าอายุน้อยเมื่อคิดว่าเป็นปลาโบราณ น่าเสียดายที่มันสูญพันธุ์ไปแล้ว มันเป็นปลาที่ยาวได้ประมาณ สองจุดสี่ เมตร จากตัวอย่างที่เป็นฟอสซิลได้แสดงให้เห็นถึงฟันหรือเขี้ยวโค้งสองซี่ ซึ่งยื่นลงมาจากขากรรไกรบน เพราะแบบนี้ในช่วงเวลานั้นจึงเข้าใจกันว่ามันมีฟันคล้ายกับเสือเขี้ยวดาบ ชื่อเล่นของปลาตัวนี้จึงเป็นเซเบอร์ทูธแซลมอน แต่จากการศึกษาใหม่ด้วยเทคโนโลยีล่าสุดทำให้นักวิจัยสามารถสร้างรูปร่างของปลาขึ้นมาใหม่ได้ โดยเฉพาะส่วนหัวและเขี้ยวของมัน จนในที่สุดนักวิจัยก็รู้ว่าแท้จริงแล้วลักษณะเขี้ยวที่เข้าใจกันมาตลอดมันผิดไปอย่างสิ้นเชิง ทีมนักวิจัยได้แสดงให้เห็นว่าแท้จริงแล้วเขี้ยวทั้งสองไม่ได้ยื่นลงมาเหมือนกับเสือเขี้ยวดาบ แต่เป็นยื่นออกไปด้านข้างจมูกของมัน ซึ่งเหมือนกับหมูป่ามากกว่า ทั้งนี้งานวิจัยนี้ได้นำเสนอไว้ใน Oxford Academic ซึ่งผู้เชี่ยวชาญได้นำเสนอมุมมองใหม่ที่เกี่ยวกับปลาแซลมอนขนาดใหญ่ ซึ่งรู้จักกันในชื่อวิทยาศาสตร์ว่า Oncorhynchus latosus การเปลี่ยนแปลงนี้ได้สะท้อนให้เห็นถึงความรู้ใหม่ที่เกี่ยวกับปลา ซึ่งรวบรวมได้จากบันทึกฟอสซิล เขี้ยวที่โดดเด่นของปลาแซลมอนโบราณจะเปลี่ยนไปเมื่อปลาโตขึ้น โดยจะเติบโตขึ้นเมื่อปลาแซลมอนเข้าสู่วัยผู้ใหญ่ และเปลี่ยนที่อยู่จากทะเลเป็นน้ำจืด ซึ่งคล้ายกับปลาแซลมอนในปัจจุบัน ที่เมื่อแหล่งที่อยู่เปลี่ยนลักษณะทางกายภาพก็จะเปลี่ยนไปมาก มากซะจนเหมือนกับเป็นปลาอีกชนิดเลยทีเดียว รูปลักษณ์ใหม่ของปลาแซลมอนโบราณ การปรับแต่งรูปลักษณ์ของปลาจะขึ้นอยู่กับทั้งการค้นพบฟอสซิลใหม่และการวิเคราะห์ซากฟอสซิลแรกสุด ซึ่งได้อธิบายไว้เมื่อครึ่งศตวรรษก่อน ในบรรดาการค้นพบครั้งแรกสุด ส่วนของขากรรไกรที่ยึดเขี้ยวทั้งสองนั้น แยกออกจากส่วนอื่นๆของกะโหลก สำหรับสาเหตุสำคัญที่ทำให้นักวิจัยยังไม่รู้จักตำแหน่งของเขี้ยวในตอนแรก เป็นเพราะชิ้นส่วนยังไม่สมบูรณ์พอ เพราะแบบนี้พวกเขาจึงคิดว่าเขี้ยวที่ชี้ลงจะสมเหตุสมผลที่สุดแล้ว ใครจะไปคิดถึงปลาที่มีเขี้ยวงอกออกไปด้านข้าง ในตอนนั้นไม่มีปลาแม้แต่ชนิดเดียวที่มีฟันแบบนี้ จนในปีพศส องห้าห้าเจ็ด นักบรรพชีวินวิทยาที่กำลังขุดค้นแหล่งฟอสซิลในโอเรกอนก็พบเข้ากับชิ้นส่วนเพิ่มเติมของปลาแซลมอนชนิดนี้มันเป็นส่วนกะโหลกที่แสดงให้เห็นเขี้ยวที่โดดเด่นเอาไว้อย่างชัดเจนและเมื่อรวมเข้ากับข้อมูลที่ได้จาก ซี ที สแกนจึงยืนยันได้ว่าปลาแซลมอนชนิดนี้จะมีเขี้ยวแบบนี้เมื่อเข้าสู่วัยผู้ใหญ่ซึ่งพวกมันจะเข้ามาอาศัยในน้ำจืดการค้นพบเขี้ยวที่แหลมคมในปลาแซลมอนที่ต่างกันทำให้นักวิจัยประหลาดใจมีข้อมูลหนึ่งจากนักสะสมฟอสซิลเมื่อปีพ.ศ. สองห้าห้าเจ็ด พวกเขาเองก็เคยพบฟอสซิลของปลาชนิดนี้ในบริเวณใกล้เคียงกันพวกเขาคิดว่าปลาพวกนี้น่าจะเป็นคู่ผสมพันธุ์ซึ่งทั้งคู่มีเขี้ยวที่แหลมคมขนาดมหึมาเพราะแบบนี้นักวิจัยจึงคาดว่าปลาแซลมอนไม่ว่าจะเป็นเพศผู้หรือเมียจะมีเขี้ยวที่แหลมคมทุกตัวโดยจะเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงของกะโหลกศีรษะเมื่อเข้าใกล้วัยผู้ใหญ่ปลาแต่ละตัวจะงอกเขี้ยวที่แหลมคมอันเป็นสัญลักษณ์ของพวกมันออกมาลักษณะที่ผิดปกติของเขี้ยวที่แหลมคมทำให้นักพันธุ์ชีวินวิทยาสงสัยว่าทำไมลักษณะดังกล่าวจึงวิวัฒนาการมาเป็นแบบนี้และมีไว้เพื่อทำอะไรหากอ้างอิงจากงานวิจัยก่อนหน้านี้ได้ระบุเอาไว้ว่าเขี้ยวบางซี่ของปลาจะทื่อและสึกหรอซึ่งบ่งชี้ว่าพวกมันเสียดสีกับพื้นผิวที่แข็งบางทีปลาพวกนี้อาจใช้ฟันในการขูดและเคลื่อนย้ายเศษหินเพื่อใช้ในการสร้างรังและอาจเป็นประโยชน์ในการปกป้องรังจากปลาอื่นๆสุดท้ายไม่ว่าจะเป็นปลาแซลมอนโบราณหรือแซลมอนในปัจจุบันก็ยังคงสู้ชีวิตเหมือนกันพวกมันต่อสู้กับกระแสน้ำอาศัยทั้งน้ำจืดและทะเลแซลมอนในยุคปัจจุบันจะเดินทางไกลจากที่หนึ่งไปยังอีกที่หนึ่งร่างกายของพวกมันอุทิศให้กับสิ่งนี้และบางทีแซลมอนโบราณก็เหมือนกันการเดินทางไกลซึ่งอาจเป็นการเดินทางครั้งสุดท้ายพวกมันอาจใช้เขี้ยวขนาดใหญ่เพื่อขุดหลุมสำหรับวางไข่และอาจใช้เพื่อต่อสู้กับคู่แข่งของพวกมันเหมือนกับที่กวางใช้เขาชนกันเพื่อแย่งชิงตัวเมียในช่วงฤดูผสมพันธุ์และจากงานวิจัยนี้จึงทำให้ปลาแซลมอนชนิดนี้ไม่ใช่ปลาแซลมอนที่มีฟันเหมือนกับเสือเขี้ยวดาบอีกต่อไป เอาล่ะก็จบแล้วนะครับสำหรับเรื่องเซเบอร์ทูธแซลมอนแซลมอนตัวใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์สุดท้ายก็หวังว่าข้อมูลส่วนนี้จะมีประโยชน์กับทุกคนไม่มากก็น้อยถ้าดูและชอบก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งคอมเมนต์เป็นกำลังใจหรือจะสนับสนุนค่าขนมผ่านช่องทางขอบคุณให้กับช่องสิงสาราศาสตร์ก็ได้นะครับสำหรับตอนนี้ก็ขอลาไปก่อนบ๊ายบาย